สวัสดีครับวันนี้ นะครับ ฟาร์มเกษตรแม่บัวหา ครับจะมา อธิบายครับการตัดแต่ง ทำทรงพุ่ม ต้นมะนาวนะครับ อันนี้เป็น แป้น ลำไพ นะครับเป็นลำไพ เป็นการปลูกมะนาวในวงบ่อ นะครับ อันนี้เราจะสาธิตนะครับการตัดแต่งทรงพุ่ม นะครับต้นมะนาวก่อนที่เราจะทำการสะสมอาหารเพื่อที่จะ บังคับออกนอกฤดูนะครับ สังเกตว่าการทำมะนาวนอกฤดู นะครับเรา ส่วนใหญ่จะเห็น นะครับชาวสวน นะครับเกษตรกรเนี่ยใช้ วิธีแบบนี้นะครับก็คือใช้ วงบ่อนะครับท่อซีเมนต์ นะครับที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้าน วัสดุก่อสร้างครับเป็นอันนี้เป็นท่อซีเมนต์ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรนะครับ สูงมานี่ก็ประมาณ แปดสิบ เซน นะครับ สังเกตว่าจะมีฝารองด้วยนะครับลักษณะมันเหมือนกระถางต้นไม้ทั่วไปนะครับเขานำ ต้นมะนาวมาปลูก นะครับลงในกระถางเพื่อที่จะใช้ในการควบคุม สารอาหารได้ง่าย นะครับ อันนี้ลักษณะฟาร์มเกษตรแม่บัวหานี่ นะครับใช้เกษตรแบบ อินทรีย์นะครับพยายามที่จะไม่ใช้สารเคมี นะครับ พยายามไม่ใช้สารเคมีนะครับจึงเห็นว่า ต้นอาจจะมี รอยนะครับรอยแผลรอยบะรอยแดงๆรอยสนิมอะไรพวกนี้เรียกว่าแคงเกอร์นะครับซึ่งแน่นอนครับมากับฤดูฝนมาเยอะแน่แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยรักษาให้หายากนะครับส่วนใหญ่เขาจะตัดทิ้งกันนะครับ แต่นี้ก็ใกล้ฤดูกาลแล้วก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับก็ถือว่าให้เห็นเต็มๆว่า เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะครับ ลักษณะต้นมะนาวนะครับต้นนี้นะครับอายุประมาณหนึ่งปี นะครับวันนี้จะมาสาธิต การตัดแต่งทรงพุ่มนะครับตัดแต่งทรงพุ่มเพื่อที่จะให้มะนาวนั้นได้ สะสมอาหารเตรียมที่จะ บังคับออกนอกฤดูนะครับโดยการงดน้ำนะครับปีปีนี้จะลองด้วยการงดน้ำนะครับ ปกติการปลูกมะนาว ตั้งต้นตั้งตรงนะครับแต่ต้นนี้ไม่ได้ดามดามไว้นะครับสงสัยจะลมนะครับ สังเกตเห็นกิ่งนะครับ กิ่งที่จะต้องเอาออกนะครับกิ่งที่เนี่ยครับที่มองเห็นอยู่ครับต้องเอาออกเพื่อที่จะ จากพื้นครับ แต่งให้เป็นทรงพุ่มจากพื้นมาสู่ประมาณนี้ครับห่างประมาณหนึ่งฟุตหรือหรือว่าหนึ่งศอกนะครับประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยครับ แต่งให้มันเป็นต้นนะครับแล้วพุ่มก็ให้มันเป็นพุ่มข้างบนนะครับเป็นพุ่มสวยงามนะครับตรงนี้ครับที่มัน อ่าเป็นที่เก็บกักขังนะครับ เชื้อโรคนะครับเก็บขังน้ำมันอากาศไม่โปร่งนะครับ เราก็ต้องทำตัดแต่งออกนะครับ ตัดแต่งออกนะครับ ลักษณะกิ่งนะครับ กิ่งกระโดงเนี่ยเขาเรียกว่ากิ่งกระโดงนะครับ ที่มันขึ้นกลางลำแบบนี้นะครับ กิ่งกระโดง กิ่งพวกนี้ครับจะโตเร็วมากนะครับ จะโตเร็วมาก สารอาหารที่มัน ที่จากรากครับมันขึ้นมา มันยังไม่ไปเลี้ยงส่วนปลายครับ พวกนี้ดักหมดครับ ดัก <laughs> ดักสารอาหารหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ โดยการเอากิ่งพวกนี้ออก เพื่อที่จะให้สารอาหารนั้นไปเลี้ยงส่วนอื่นๆของลำต้นที่เราจะใช้ ในการ ทำ ลูกต่อไปนะครับนี่ครับ ลักษณะการตัดนะครับ เราก็ตัดให้มัน มิดเลยนะครับ ตัดให้มิดโคให้มิดลำต้นเลยนะครับทำไมครับ ทำไมถึงต้องตัดให้มิดโคนนะครับ สมมุติว่านี่ครับ สมมุติว่า สมมติว่าเราตัดไม่มิดนะครับ นี่สมมติว่าเราตัดเพียงแค่นี้นะครับ มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาอยู่ นะครับ ก็จะทำให้ เวลาสารอาหารมานะครับ มันก็จะมีสารอาหารมาเลี้ยงตรงนี้ครับ โดยสิ้นเปลืองครับ ซึ่งเราไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว มันสิ้นเปลือง เราจึงจำเป็นต้องตัดให้มันมิดเลย มิดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันขึ้นมาได้นะครับ ให้สารอาหารวิ่งไปนะครับ ส่วนปลาย นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องตัดให้มิดนะครับนี่ครับกิ่งกระโดงพวกนี้ตัดให้มิดเลยนะครับ ที่มันเป็นตัวบังลม นะครับ บังลมบัง แดดบังทุกอย่างครับ ป้องกัน โรค ด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยในการ ประหยัด อาหารของพืชนะครับ นี่ครับ ตัดแล้ว ขึ้นเร็วมากครับเพิ่งตัดเมื่อสองเดือนที่แล้ว นะครับ ตัดออกไปนะครับ ตัดแต่งกิ่งออกไป นะครับทำให้มันสะอาด เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็จะโล่งเปลี่ยน นะครับ ในส่วนของ ข้างล่างนะครับ เวลาลมเวลาน้ำเวลาอะไร มันก็จะ อากาศปลอดโปร่งนะครับ เหมือนเราทำบ้านเลยนะครับ ใต้ใต้ถุนบ้าน ยกสูงมันก็ปลอดโปร่งนะครับ ลมก็ พัดผ่านได้สะดวกนะครับ นี่ก็ลักษณะในการตัดแต่งทรงพุ่ม นะครับ ก็เป็นแบบง่ายๆนะครับ เผินๆ เดี๋ยวพบกันใน คลิปเรื่องราวต่อไปครับ